สวัสดีครับ ผม PunKillBer ครับ ช่วงนี้ไม่มีคลิปลง ก็เอาเป็นคลิป Punkiller ไปสัก EP นึงอีกแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ไม่ได้ลง Punkiller เลย โอเคครับ ไป เล่นรูบิกปั่นจักรยานกัน โอ้ย ชน นะครับก็นี่ scramble ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา ดูกันเลย ทางเลี้ยวครับทางเลี้ยว <laughs> อาจจะต้องเลี้ยวหลบนิดนึงเพราะว่าผมยัง ปล่อยมือนี่คือตรงนี้ครับ ทางตรงนี้มันกว้างมากครับผมเอ้ยไม่ใช่ มันเป็นทาง กับยูเทิร์นที่ว่ามัน เสียวมากนะ ถ้าเกิดปั่นจักรยาน ว้าย น่ากลัวนะฮะ ตรงนี้ทางเนินชันนะในคลิปอาจจะ ดูเหมือนว่าเป็นทางธรรมดา โอเคครับ F เพิ่มดีๆ นี่เอง เรียบร้อย <laughs> เร็วครับผม
Wow!
คือประมาณว่ามันไม่มีคลิปลงก็เดี๋ยว ไม่รู้จะทำอะไรดี เออ นั่นแหละ งงๆเหมือนกัน Wow. Bye bye.